เอ็ม ที ศูนย์เก้า เบี่ยงซ้าย Z ยี่สิบห้าเบี่ยงซ้ายตามไปตามไปจะติดแล้วครับรอบปลายมาแล้วโอ้โห
Así que dale pum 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 pum, le fuego a mi sazón, son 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 son. Toca el piso con mi bom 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 bom. Pero tu colpe te dame el duro. Tú me llamas, nos vamos pa' tu casa.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbike Story นะครับวันนี้เราอยู่ที่อ่างศิลาครับวันนี้เรามาชิงไฟแดงกับ Z กับ เอ็ม ที ศูนย์เก้า แล้วก็ เค ที เอ็ม Duke สามเก้าศูนย์นะครับ มา โอ้ โห เอ็ม ที ศูนย์เก้า แรงจริงอะ ไปแล้วนน ลุกอยู่ข้างหลังนะครับลุกตามมาเดี๋ยว เร่งตามนะครับรอบกลางมาแล้วรอบปลายมา ไปเลยครับไปเลยครับ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า ตาม Z เก้าร้อยไปติดๆนะครับโอ้โห Z เก้าร้อยเบี่ยงออกขวา แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า ไม่ปล่อยนะครับก็ตามกันไม่ติดๆนะครับใครจะอยู่ใครจะไปนะครับตอนนี้ดูสามเก้าศูนย์ก็ตามมาข้างหลังติดๆนะครับเพื่อนเอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับหมอบนะครับ Z ยี่สิบห้าเริ่มหมอบแล้วหมอบลงหมอบลงหมอบลงครับ Z เก้าร้อยเบรกนะเอ้ย เอ็ม ที ศูนย์เก้านะครับโอ้โหแผ่นซาก Z เก้าร้อยอยู่ตั้งนานนะครับ เอ็ม ที ศูนย์เก้า เริ่มเบรกแล้ว แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า เริ่มไต่ขึ้นมาทันนะครับโอ้โหไต่ขึ้นมาไต่ขึ้นมา เอ็ม ที ศูนย์เก้า เบี่ยงขวาแล้วครับ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า ตามไปเรื่อยๆแล้วตามไปเรื่อยๆ เอ็ม ที ศูนย์เก้า เบี่ยงซ้าย แซด ยี่สิบห้า เบี่ยงซ้ายตามไปตามไปจะติดแล้วครับรอบปลายมาแล้วโอ้โห มาแล้วรอบมาติดๆโอ้โหลูกสามเก้าศูนย์โอ้โหห่างมาแล้วลูกสามเก้าศูนย์ลูกสามเก้าศูนย์ต้องหมอบตามนะเพื่อนโอ้โห เอ็ม ที ศูนย์เก้า มาแล้ว เอ็ม ที ยี่สิบห้า แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า เข่งกันที่ไฟแดงนี่นะไฟแดงอาศิลาเลี้ยวไปที่อ่าไฟแดงนินจาแล้วใครจะอยู่ใครจะไปใครจะนะมาแล้วครับแซดเลยมาโอ้กูเหนื่อย <laughs> ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วเส้นชัยอยู่ที่ไฟแดงนี่โอ้โห เอ็ม ที ศูนย์เก้ายังคงยืนหนึ่งนะครับโอ้โห เอ็ม ที ศูนย์เก้า ติดกันมาโอ้โหจะนี่มาเบี่ยงออกซ้ายเพื่อนโอ้โหโอ้โห เอ็ม ที ศูนย์เก้า แล้วเบรกแต่นี่มาเริ่มที่มันโอ้ สุดท้ายบังโอเขียวเราชนะนะครับโอ้ การชิงไฟแดงครั้งนี้นะครับ Z เอ็กซ์ ยี่สิบห้ากับ เอ็ม ศูนย์เก้า ก็บังโอเขียวชนะนะครับ เอ็ม ที ศูนย์เก้า ก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้เราไปนะครับวันนี้ก็สนุกนะวันนี้ต้องมา อะไรครับ ใช่ครับ ใช่ใช่ ครับไปไหนครับเนี่ยพี่ สะพานใหม่ครับอ๋อ เอาดุกเข้าวินแล้วนะครับดุกมาติดๆนะครับมาแล้วนะครับเยี่ยมแฉ่งมาเลย ลงดัง